เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุยดักหนูอีกแล้วครับ วันนี้มาหมายใหม่ หมายสวยครับ จะได้ตัวหรือเปล่า ก็ต้องไปลุ้นกันครับ กับดักกรงเหล็กสามหลังเหมือนเดิมครับ ดักเมื่อไหร่ไม่พลาด ไม่ได้เยอะก็ได้น้อยครับ เดี๋ยวไปเผาปูกันครับ สาเหตุที่ลุงเนตรใช้เหยื่อปูเผา เพราะว่าลุงเนตรดักเมื่อไหร่ก็ไม่ค่อยพลาดนะครับ ลุงเนตรมั่นใจเหยื่อปูเผามากครับ เผาปูไม่ต้องเผาไหม้มากนะครับ เผาแค่มันสุกแค่มันเหลืองนิดๆก็พอแล้วครับ เนี่ยครับเผาประมาณนี้ครับ เหลืองสวยเลย นี่ครับจะประมาณนี้ปูเผาครับ สุกประมาณนี้ครับ สามตัว เดี๋ยวลุงเนตรจะเกาะไว้เลย ใส่กรงเหล็กไว้เลยครับ เอาขามันออกครับ เพราะว่าเดี๋ยวขามันจะไปเกาะ กรงเหล็กหนูมันดึงไม่มา มันจะไม่ลั่นครับ หอมหน่อย ได้ตัวก็ถือว่าหมานะครับ ดักกับกรงเหล็ก เรียบร้อยครับไป เดี๋ยวเราไป ดักด้วยกันเลย ต้นมันสำปะหลังครับ ลุงเนตรเห็นรอยมันกิน หัวมันอยู่เห็นรอยมันคุยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่า มันยังกลับมากินอยู่หรือเปล่า มันสำปะหลังต้นนี้ครับ ยังมีรอยกินอยู่หรือเปล่า โอ้ยรอยคุยครับดูครับ เนี่ยครับ ก็น่าจะมีตัวครับ เพราะยังมีรอยคุยอยู่เลย อืม พรุ่งนี้เช้านู่นนะครับลุงเนตรถึงจะมาดู เพราะว่ากับดักกรงเหล็กเนี่ย หนูติดมันไม่ตายครับมาดูตอนเช้าก็ได้ ลองดูว่า มันสำปะหลังกับปูเผาเนี่ย หนูมันจะเข้ามากินไหม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวได้ปิดไว้นิดหน่อย โอ้โหรอยมันคุยนี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้หลังนึง รอยคุยใหม่ๆเลยนี่ครับ เดี๋ยวอะไรปิดไว้อีกทีครับ อืม รอยกินครับ มันขี้มันครับยังดำอยู่เลย ดักตรงนี้หลังครับ สุดท้ายครับ ได้ตัวไม่ได้พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกัน ดักกรงเหล็กสามอันเหมือนเดิมครับ ได้สักตัวก็ถือว่าหมานแล้วครับ โอ้ยโอ้ยสะดุ้งครับ อืม กับกรงเหล็กก็ลั่น แต่มันไม่หนีบมือครับไม่เหมือนกับวงเดือน ไม่คิดว่ามันจะลั่นครับ <laughs> พรุ่งนี้เช้าเข้ามาลุ้นด้วยกันนะครับกลับบ้านก่อน เดี๋ยวลุงเนตรแวะ แก้เจ็บหลังเจ็บเอว หาเพื่อนๆสักหน่อยครับ นั่งกันเต็มเลย ใส่ละ ปุงแงนอ่ะ เดี๋ยวลุงเนตรแวะย่อปุงแงนสักกำครับเจ็บเอวครับ ลุงเนตรแวะ จิ้มพุงแงนสักหน่อยครับแก้เจ็บหลังเจ็บเอว เฮ้ยเจ้าหมูครับเนี่ยอยู่ผามควายหรือว่า
ยิวขูดมาแล้ว
เขาเรียกอะไรนะ
ปังปางควาย
ปางควายครับปางควาย
ปางควาย
พุงแงนครับแงนนักไม่ได้ครับ เดี๋ยวลุงเนตรจะมายามหนูไม่ได้พรุ่งนี้ แงนแค่เจ็บหลังเจ็บเอวพอ
เอาหลงมาสองคนตัวนี้ บอก หลงมาสองคน
เนี่ยครับแก้มอย่างดีเลยสุดยอด
ส้ม
อืม อ่ะแงนแงนแงน นี่ครับบ้านนอกเราก็แบบเนี้ยครับ เย็นมาก็ แงนแค่เจ็บหลังเจ็บเอว
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
แม่
เคยอันโคตรใหญ่ใช่ไหมมัน
มันอย่างนั้นหน้าครับหน้ามาได้นี่จะได้น่ะ
อุ่นมากครับ
หน้ามาได้ครับ
เดี๋ยว
มามามา
เป็นก้อนแล้วนี่
ลงนางไหน
แงนนะลุงแงนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เล่าก่อน
เอามาไหนครับครับวิถีบ้านเราก็แบบนี้ครับเย็นมาแงนะครับป้อ อืมโอ้เดี๋ยวเอานี่ให้มอๆกัน เอาครับ
กินได้
กินได้ครับ
เคี่ยวมี
กินไม่ได้ครับ
ยกคิดเนี่ย
เคี้ยวบะหมี่ <laughs> คือฟันหลอกกับฟันไม่มี คนแก่แล้วกินไม่ได้ครับเดี๋ยวลุงนี่แงนที่สักแก้วก่อนแล้วจะกลับบ้านแล้วครับแงนเยอะไม่ไหว เดี๋ยวขับรถกลับบ้านไกลครับ แกเจ็บหลังเจ็บเอว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นยำหนูด้วยกันนะครับเมื่อกี้ลุงนี่กำลังจะกลับบ้านเลยแวะมาเที่ยว หา
ปลาควาย
เพื่อนๆครับ เนี่ยครับธรรมชาติบ้านเรา กลับบ้านครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มายำหนูด้วยกัน จะหมานหรือเปล่าจะพอเดี๋ยวตำน้ำพริกไหมต้องไปลุ้นกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวเราไปยามหนูด้วยกัน ลุงเนตรดักกรงเหล็กไว้สามอันครับเหยื่อปูเผาจะหมานหรือเปล่าก็ไม่รู้จะพอได้ตำน้ำพริกไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ ได้ตัวสองตัวก็ถือว่าหมานแล้วครับหนูบ้านลุงเนตรหายาก ไปครับลุ้นด้วยกัน ดูหลังแรกครับ จะได้ตัวหรือเปล่า <laughs> ลุงเนตรตื่นสายครับ แต่ดักกรงเหล็กเนี่ยไม่เป็นไร สายหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ถ้าหนูติดมันก็ไม่ตายครับ แต่จะติดหรือเปล่าเท่านั้นเอง ดักสามหลังครับ ดักที่ ต้นมันสำปะหลังนี่ครับ ติดหรือเปล่า มีตัวดิ้นไหม โอ้ ลั่นครับลั่นโอ้ติดครับติด โอ้มาแล้วครับ นี่ครับ มีตัวครับมีตัว ดูรอยมันกินมันครับ มันมันหมาน โอ้ตัวสวยเลยครับ ใหญ่เลยใหญ่เลย หลังแรกก็พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ หมานครับหมาน โอ้สวยครับสวย นึกว่าจะไม่ได้ตัว ได้แล้วครับ ไปรุ่นหลังต่อไปครับ จะติดอีกหรือเปล่า ดูหลังที่สองครับหมานมาแล้วครับตัวนึงครับ ได้ตัวถือว่าหมานเลย ดักหนูบ้านลุงเนตร หลังนี้ทำงานหรือเปล่า ลั่นไหม โอ้ ลั่นอีกแล้วครับ ลั่นลั่นลั่น มีตัวหรือเปล่า อืมโอ้ มีตัวครับมีตัว ตัวไม่ใหญ่ โอ้นี่ครับ โอ้ยตัวไม่ใหญ่ สองตัวแล้วครับหมานมันหมานพอได้ตำน้ำพริก ดูหลังสุดท้ายครับ ทำงานหรือเปล่าหมานมาแล้วครับสองตัว ดักสามหลังนะครับได้สองตัวละ ลุ้นอีกหลังนะครับว่าทำงานหรือเปล่าครับ มีตัวดิ้นไหม อะไร โอ้ เอา เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วโอ้ เด็กตัวแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ก็สวยเหมือนกันครับโอ้ โอ้ <laughs> สามตัวครับดักกรงเหล็กสามหลังวันนี้ เหยื่อปูเผาครับ พอได้ตำน้ำพริกเลยหมานมากครับ โอ้ นึกว่าจะแห้ว <laughs> สามตัวสวยๆครับ อืม แบบนี้ก็ยังชั่ว อุ้ย โอ้ยนี่ครับ สามตัวเลย <laughs> หมานมากครับเหยื่อปูเผา กับกรงเหล็ก พอได้ตำน้ำพริกเลยครับ สามตัวครับนี่ครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวครับ พอได้ตำน้ำพริกครับ วันนี้ดักกับดักกรงเหล็กสามอัน ได้สามตัวครับ ติดทุกหลังหมานมากครับเหยื่อปูเผาไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก สามตัวครับ